สาวฟรีนเบควันนี้
ค่
ค่ะ
อ่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอยยังไงบ้างเอ่ย
ะ โอ้โห
เอ่อ ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ พวกเราทุ่มเทมากๆทั้งร่างกายหัวใจทุกอย่างเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยก็
อือหือ ใช่ คือเราได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากๆเช่นการเต้นหรือเพลงที่อาจจะไม่เคยร้องเราได้ลองอะไรใหม่เยอะละครเวทีด้วยค่ะก็คือทุ่มเทมากๆ
อืม ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆแล้วก็
<laughs> ใช่
พร้อมที่จะ มอบความสุขแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนแล้วค่ะ
ใช่
มีมีความกดดันอะไรไหมเพราะเห็นแบบบัตรโซเอา
โห
กดดันค่ะกดดัน
อืม
แต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วแค่ทำเต็มที่แล้วก็ enjoy ไปกับทุกโชว์
นะ น้องเก่งมาก
ใช่ค่ะรู้สึกว่าตรงนั้นก็น่าจะโอเคแล้วค่ะพี่ฟินก็เก่งมากค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พี่ฟินน่าจะกดดันเรื่อง ร่างกายสภาพร่างกายที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานใช่ค่ะก็เลยแบบ
อืม
ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีแรงกับการใช่พูดเอาเขาออกมาก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
แต่วันนี้ไหวใช่ไหมกลัวแฟนๆเป็นห่วง
ใช่ค่ะเขาเป็นห่วงกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าหนูแบบแปะพลาสเตอร์เจาะเลือดอะไรเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่าก็
อ่าใช่ไหมลูก
คือตอนแรกอย่างพี่ๆก็โทรมาแบบน้องฟรีนเลื่อน benefit ไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
คือหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เลื่อนค่ะทุกคนแบบซื้อบัตรมานั่งเครื่องบินมามาเจอหนูหนูก็
ใช่ค่ะ
เต็มที่เท่าที่หนูจะทำไหวค่ะ
เต็มร้อยวันนี้เต็มร้อย
ค่ะใช่
ก็ก็บอกพี่ปินเสมอแบบเอาที่ไหวเอาที่อยากฝืนตัวเองแต่ก็ทำให้เต็มที่
อืม
enjoy กับทุกโชว์ก็พอแล้ว
อืมนอกจากความสุขที่วันนี้แฟนๆจะได้เราคิดว่าวันนี้แฟนๆจะได้อะไรกับเราไปเอ่ย
อะไรอย่างงี้
ว้า
<laughs> อะไรอย่างงี้
เยอะเลยแบบ super super surprise มากๆค่ะคืออะไรที่ทุกคนเคยเห็นหรือแบบ
ค่ะ
เคยได้รับชมมาบ้างอะโชว์เนี้ยจะแทบแบบ ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยจะเป็นความใหม่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหมดเลยค่ะ
เพลงที่อาจจะเคยฟังแล้วก็มีปรับเปลี่ยนเมโลดี้ทุกอ่ย่างเลยค่ะ
ใช ใช่ใช่ใช่มันจะแบบดีขึ้นมันมากแล้วก็ทุกคนน่าจะโยกหัวไปกับเรา
<laughs>
แต่ก็ไม่ทิ้งความฟินความจิ้นให้แฟนๆใช่ไหมเอ่ย
ก็อยากให้รอชมแต่ว่าก็อยาก ไปกัน
ใกล้ใกล้ใกล้จะได้เห็นแล้วค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่าเดี๋ยววันนี้รอดู
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ได้ข่าวว่า เราเรามี World Tour ด้วยใช่
อ่
อ่
ไหมเอ่ยยังไง
า
า
บ้าง
ใช่ก็
จะไปไหนกันบ้างเอ่ย
ค่ะ
วันนี้วันนี้จะได้รู้ค่ะ
วันนี้ก็จะได้รู้เดี๋ยวเราจะประกาศทั้ง World Tour แล้วก็เอ่อโปรเจกต์ใหม่ๆของค่าย Idol Factory ด้วย
โปรเจกต์ใหม่ๆของค่ายค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะประกาศในในในนี้
ค่ะ ในนี้เลย
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเรียกว่าคือแบบแฟนๆที่รอคอยนี่คือได้เจอแน่
แน่นอน
spoil ได้ไหม spoil ก่อนได้ไหมว่าจะแบบว่ามีโซนไหนอะไรยังไงกี่ประเทศ
ก็นั่นที่ที่แน่ๆที่เท่าที่หนูพูดได้นะคะ ก็อาจจะ
มาเก๊า
อาจจะมาเก๊าก่อนเลยที่แรก
อาฮะเซบ
อ่า
เพราะเราไปเดือนหน้าใช่มะนิลาใช่แล้วก็
ู มะนิลาค่ะ
อ่า
แถบแถบเอเชียก่อนเลย
ที่เหลือก็รอดูนะคะ
ที่เหลือก็รอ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 ชมกันวันนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าคือแต่ละประเทศที่เราไปหรือแต่ละโซนคืออาจจะแบบแตกต่างกันด้วยมีความแบบ
มันอาจจะแบบโยกไปโยกมาซีกโลกอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
ใช่แต่ว่า not in just in Asia แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแฟนๆของเราเยอะมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่แบบ support แล้วก็ติดตามหนูแบบ worldwide เลยเนาะ
เรารอไปเจอทุกคนแล้วเนาะแบบ
อืมตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ตอนนี้แสดงว่าเราก็ทุ่มกับแบบทั้งแบบ fan meet แล้วก็ world tour หมดเลยแล้วแล้ว
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วในส่วนในส่วนของซีรีส์หรืออะไรที่แบบว่าเฮ้ยมีคนแบบว่ารอจะเห็นเราอีกล่ะคะ
อือหือ
อ่า
อันนี้ยังไงบ้าง
มีแน่นอนค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
มีแน่นอน
วันนี้ก็ก็จะได้รู้เหมือนกันค่ะ
ใช่ วันนี้คือบอกหมดเลยค่ะว่าจะเจออะไรบ้างในในแผนที่เราวางไว้ค่ะสำหรับ่ค่าย
ใช
Idol Factory
โอ้ยแสดงว่าวันนี้คือทุกคนแบบใครที่พลาดนี่คือไม่ได้แล้ว
อืมใช่ห้ามพลาดนะคะ
พลาดไม่ได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูอันนี้แอบถามนิดนึงละกันอะไรเงี้ยเหมือนได้ข่าวว่าว่าว่ามีใครอยากซื้อบ้านหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ ครับค่ะ หนู
ยังไง
อ่าพี่ปีนค่ะ
หนูแหละหนูอยากซื้อบ้าน เพราะว่าคือเหมือนตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ยค่ะ ก็อยู่แต่คอนโดแล้วตอนนี้ของพี่ๆคือ
อืม
<laughs> เยอะ
ไม่มีที่ไว้แล้วเนาะ
มากๆ ไม่
ก็ซื้อโกดังด้วยเลยหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นบ้านพร้อมโกดัง
ใช่ คือคือน่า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 สนใจนะ <laughs> ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเก็บเก็บเก็บเงินก่อนค่ะ ถ้าถ้ามีบ้านก็น่าจะได้อยู่กับคุณแม่ แล้วก็มีน้องหมาตัวหนึ่งก็น่าจะ
อืม
happy แล้วค่ะใช่
อยากอยากเล็งเล็งแถวแถวไหนไว้ไหมคะ
ยังไม่ได้คิดถึงตรงที่แบบจะจะต้องซื้อตอนไหนเลยตอนนี้คือแบบว่าน่าจะต้องเก็บเงินก่อนค่ะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็น
อ่าฮะ
plan ในอนาคตก็ถ้าหนูซื้อบ้านแล้วหนูจะบอกนะคะ
อ่า
เอ้ยจะบอกใครบอกคนข้างๆก่อนหรือยังไงอ่ะแต่ว่าวันนี้มอเตอร์โชว์นะจะซื้อรถก่อนไหม
หนูจะบอกทุกคนเล ย อ้อ
โอ้
เอ๊ะ
นะ
หรือเราเดินข้ามกันไปเลยไหมคะ
มีอยู่แล้วเปล่า มีรถอยู่แล้วเปล่า
เอ
รถมีรถมีค่ะรถมีค่ะ
เออ
ออีกสักคันไหมอ่าโอเคอ่ะแล้วเอ่อนอกจากว่าอันนี้แล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ยคิดว่าคือแบบเราจะมีอะไรมาฝากแฟนๆให้เซอร์ไพรส์อีกบ้างไหมเออ
นอกจากร้องเพลง
อ่า
เป
เต้น
็นอ่า
ละครเวที
ซี
แล้วก็
แน่นแน่นแน่น
เกส
มีอ้อมี guest รับเชิญด้วยค่ะวันนี้มีเอ่อหนูคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบไปเที่ยวเล่นกันบ้างแล้วใช่ค่ะ
อ้าวกระเดาออกเลยเปล่า
เรามีแง้มแง้มไปแล้วหรือยังมีมีแฟนๆมีแบบว่าเดากันมาแล้วหรือยัง
อะไรนะคะ มีค่ะ
มีค่ะมี
มีค่ะ มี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 คนเดาถูกด้วย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เก่ง
อักษรย่อคือ
เก่งมากค่ะ คือ
อักษรย่อคือ
เอ๊ะเดี๋ยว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 ได้รู้แล้วอีกอีกอีกนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้รู้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว
คนเดียวเหรอเคสคนเดียวเหรอ
อืม
เอ๋ เออ
มีทั้ง guest guest เอ่อในค่ายกับนอกค่ายค่ะ
ในค่ายแล้วก็มีพี่ๆในค่ายมีน้องๆในค่ายแล้วก็
ใช่ค่ะ
พี่ๆนอกค่ายด้วยค่ะ อืมหนูต้องพูดหมดแล้วเนี่ย
น้องๆน้อง
น้องเออเออ
เ
ๆเอ๊ะเอ๊ะ
น้อง
ออแสดงว่าล้นเวทีหรือเปล่าวันนี้ล้นเวทีเกสมานี่คือล้นเวทีหรือเปล่า
ๆอืม เยอะอยู่ค่ะหลบล้น
เช่นใครนะ
โอ้ย
แซวแซวหลอกเนาะเออ
เย้
ไม่รู้เหรอนะ
เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะเขามาปะนะเมื่อกี้
อ่ะคุณแฟนห่วงสุขภาพถึงแบบว่าวันนี้จะแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแบบช่วยบอกให้เขาแบบว่าสบายใจได้เลย
ค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้หนูเต็มเต็มที่มากๆในทุกๆวันอยู่แล้วค่ะก็ดื่มวิตามินใช่แล้วก็ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าเอ่อทางฟินเบคแฟนบูมของเรามีสปอนเซอร์โรงพยาบาลสองสปอนเซอร์เลยค่ะ
อือหือ อ่าฮะ
ไม่เอาสิลูก
หนูหนูไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> เต็มที่ที่สุดเท่าเท่าที่ทำได้อยู่แล้วค่ะ
อ่ะ
Uh, เป็น inter fan ไหม Okay.
ได้ได้ได้
Uh, so this fan meet, we put so much effort and it's actually been a very short time we've had to practice and everything, but we've tried to do our best.
อืม
It's going to be uh, stage stage acting. There's going to be dancing, singing. Dancing is probably something you've never seen Freen Beck do properly, so I'm a little bit worried about that, but just do our best and hopefully enjoy every show and just have fun with us.
อือ หือ yeah.
อ่ะกล้องกล้องกล้องพี่ใหม่นิดนึงค่ะลูกมานี่ทางนี้นิดนึงค่ะฟรีนเบคลูกอ่ะกล้องนี้นะอ่ะขอวิดีโอหน่อยนะคะที่ร้านเจ็บที่กาบเจ็บที่กาบฟรีนเบคจ๋ากล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้ลูกกล้องนี้ค่ะอ่ะขอวิดีโอนิดนึงนะคะอ่ะขอวิดีโอกล้องนี้นะคะวิดีโอนะคะสู้ๆนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
โอเค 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 โอเค
บ๊ายบาย